สวัสดี ปีใหม่ปีหกสี่ครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอปากช่องนะครับที่อู่อาจารย์ดอน ก็เรียกว่าอากาศตอนนี้ร้อนมากครับ สิบสามองศา แต่รู้สึกว่าขวามือผมกับใครไม่รู้นะไป ไปนั่งอาบแดดไว้เมื่อเช้าเนี่ยเรารู้สึกว่าจะเราจะแอบถ่ายอยู่นะ <laughs> ก็ในเทศกาลปีใหม่ของเรานะครับผมก็ในนามประธานชมรมรวมช่างด้วยใจ ขออวยพรให้สมาชิกทุกท่าน สุขภาพแข็งแรง กิจการเจริญก้าวหน้านึกหวังสิ่งใดสมความปรารถนาเงินทองไหลมาเทมา อันดับหนึ่งก็คือ สุขภาพต้องมาก่อนแล้วก็มีความสุขตลอดไป พรที่ดีที่สุดในโลกนี้ขอให้ย้อนกลับไปสู่ครอบครัวของสมาชิกทุกท่านครับสวัสดีครับ เชิญอาจารย์ดอนครับอวยพร ครับ
สวัสดีครับผม ช่างดอนปากช่องนะครับ วันนี้เป็นวันที่หนึ่งของปีหกสี่นะครับ ขอ ขอเริ่ม เลยนะครับว่า วันนี้เป็นวันดีที่มารวมตัวกันได้ทั้งหมดแต่แล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่อาจารย์ใหญ่มา มามาเป็นเกียรติในในอู่วันนี้เป็นวันแรกแล้วก็ วันแรกของปีแล้วก็เป็นคนแรกที่เข้ามาในอู่วันนี้เป็นวันปีใหม่เลยแล้วก็ ขอวันนี้อยากขออวยพรให้กับสมาชิกของชมรมรวมช่างทุกท่านนะครับให้ ทำกิจการการค้ารุ่งเรือง รุ่งเรืองทุกๆท่านแล้วก็ สุขภาพแข็งแรง ทุกๆคนนะครับ ครับแค่นี้ครับ
อ่าสวัสดีครับผม อ่าผม ช่างดุลบ่อวินนะครับหรืออู่ช่างดุลกองเดิมซิ่งบ่อวินนะครับ อ่าวันนี้เป็นวันเริ่มต้นปีใหม่นะครับ ผมก็ได้โอกาสมาที่ปากช่องพอดีครับมาเข้าดาวเมื่อคืนนี้ครับ อ่า ก็เลยได้มารวมตัวอวยพรปีใหม่ให้กับสมาชิกเพื่อนช่างอ่า ทุกท่านนะครับสมาชิกร่วมช่างรวมรวมช่างด้วยใจนะครับทุกท่าน ให้ประสบความสำเร็จนะครับ สู้ภัยโควิดไปด้วยกันนะครับ อ่านะครับขอให้ผ่านพ้นวิกฤตปีนี้ปีใหม่ที่จะเข้ามานี่ให้ไปได้นะครับ อ่าทางผมก็พูดไม่ค่อยเก่งนะครับ ขอให้สุขภาพร่างกายท่านทุกท่านแข็งแรง เงินทองมาเยอะลูกค้าเยอะนะครับทุกท่านอ่า สวัสดีครับ
เราจะมี ศิลปินนะศิลปินหนึ่งท่านที่นั่งอยู่ขวามือผมจะเป็นคนปิดท้ายรายการ
ครับ
นะครับ ท่านนี้ก็คือ คุณเดชากิติขจรใช่ไหมฮะ
อ่าไม่ใช่ครับแหมเฉียดไปนิดเดียวตัวเดียวคำเดียวคำเดียว
งอเจ็บนิดเดียว อ่าเชิญแนะนำตัวหน่อยครับ
เดชากิติกำจร
อ๋อ
อันนี้ชื่อที่สมัยเป็นนักเรียนนะแต่ว่าที่รู้จักกันในวงการเขาเรียก ชาชิงฉับ
อืม
หรือว่าชามันจะหา
อืม
นะเป็น คนชักนำโรเบิร์ตเข้ามาสู่วงการตลกคนแรกเลยนะครับมาอยู่กับผมก็เคยแสดงตลกนะใช้ชื่อชาชิงฉับตลกคณะชิงฉับ แล้วก็เป็นมือกลองของวงตียอดรักสลักใจในยุคแรกเลยทานเริ่มมาแล้วชุดกำนันกำไนครับจดหมายจากแนวหน้า วันนี้มากับ ท่านประธานใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับมาที่อู่ช่างดอนเซอร์วิส ปากช่องนะครับวันนี้ก็เลยได้มาพบกับช่างที่เรียกว่าระดับต้นๆของเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะครับวันนี้ก็เลย ถือโอกาสมาร่วมอวยพรในวัน ดิถีขึ้นปีใหม่นะครับขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านสมาชิกนะและผู้ที่ใช้รถใช้ถนนทุกท่านนะครับจงมีความสุขความเจริญความก้าวหน้าคิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนานอนหลับขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินเป็นแสนเลี้ยงเป็ดขอให้เป็ดปากแบน เลี้ยงควายขอให้ควายมีเขามีลูกสาวให้เป็นคุณนายลูกชายให้เป็นคุณพระถ้าอยากจะรวยกันแน่ๆก็เล่นแชร์กันสิจ๊ะนะ <laughs> ก็ขอให้รุ่งเรือง กิจการรุ่งเรืองแล้วก็เงินทองร่ำรวยนะฮะและสำคัญที่สุดคือ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับรุ่งเรืองร่ำรวยและแข็งแรงตลอดปีและตลอดไปสวัสดีครับ
ปีใหม่ เราได้อวยพรเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ขอให้สมาชิกทุกท่าน เดินทาง ปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับ
ครับ
แล้วก็อย่าลืมป้องกันตัวเองนะครับ แอลกอฮอล์ติดตัวป้องกันโควิด
ครับ ครับ
เพราะก่อนจะทำรายการนั้นเราจะ ป้องกันตัวเองไว้เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ใช่เมื่อคืนเมื่อคืนเราก็มีแอลกอฮอล์ไปหนึ่งกลมนะ
อ่า ครับ
แอลกอฮอล์
<laughs>
หลับสนิทเลยครับ
ครับอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวถือไว้ฆ่าเชื้อก่อนฆ่าเชื้อก่อนอ่าฆ่าเชื้อก่อน
ต้องฆ่าเชื้อกันนะ โอ้โห
ครับ
เพื่อความปลอดภัยโควิดครับนะป้องกันจากเราก่อนเริ่มต้นจากเราและครอบครัวแล้วก็เพื่อนฝูง
อืม ครับ
นะแล้วก็สังคมทั่วไป
ครับผม
จะได้ปลอดภัยนะครับดูแลสุขภาพกัน นะป้องกันโควิดด้วยกันล้างมือด้วยเจลนะครับแล้วก็แมสปิดปากแต่ของเรานี่ ล้างปากเรียบร้อยแล้วเมื่อคืนใช้แอลกอฮอล์ล้างไปไปแบนหนึ่งเอ้ยกลมหนึ่งดิ
เรียบร้อยแล้วเมื่อคืน ครับอ้าวสุดท้ายแล้วเราทั้งหมดต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับขอให้มีความสุขความสุขในเทศกาลปีใหม่ร่ำรวยทุกคนนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ขอสวัสดีนะครับ ขอสวัสดีอาจารย์ช่าง สมาชิกชมรมรวมช่างด้วยใจทุกท่านนะครับ นะครับ ในวาระดีๆขึ้นปีใหม่ปีหกสี่นี้นะครับ ก็ขอให้ขอขอให้อาจารย์ช่างทุกท่านนะครับ มีความสุขความเจริญนะครับ ปรารถนาสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ ขอให้กิจการงานเจริญรุ่งเรืองนะครับ สิ่งหนึ่งนะครับ สิ่งหนึ่ง ที่ลืมไม่ได้นะครับ ขอให้อาจารย์ช่างทุกท่านนะครับ ดูแลนะครับ ดูแลผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับ ตามปฏิภาณของชมรมรวมรวมช่างด้วยใจของเรานะครับ นะครับ ร่วมมือร่วมใจกันนะครับ แล้วก็ขอให้อาจารย์ช่างทุกท่านนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ ปรารถนาสิ่งใดก็ผมให้ผมให้ความมุ่งมั่นปรารถนาเช่นกันนะครับ นะครับ เจริญเงินเจริญทองนะครับ มีการเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป นะครับ ก็ขอข่าวสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ผมนายธงชัยเจริญสุขนะครับ ซ้ายมือผมก็คือครูฝึกสอนของชมรมรวมช่างด้วยใจ ฉายาก็คือ กล่องเดิมซิ่งอะไรเนื้ออยู่ที่ไหนนะก็ก็คงเดี๋ยวให้เจ้าตัวแนะนำตัวเองนะครับ ส่วนขวามือต้องขอขอบคุณครูฝึกสอนอาจารย์ดอนอีกหนึ่งท่าน ที่วันนี้เราจะมีข่าวดีสำหรับสมาชิกเราทุกท่านนะครับ ข่าวดีคืออะไรอ่า เดี๋ยว เราจะมีไฮไลท์ให้ดูนะครับ ก่อนอื่นผมจะให้อาจารย์ดุลแนะนำตัวเองก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเองนะครับ
สวัสดีครับผม ผมช่างดุลบ่อวินนะครับ หรืออู่ช่างดุลกล่องดมซิ่งบ่อวินนะครับ อ่าเป็นสมาชิกอีกหนึ่งท่านนะครับ ในชมรมรวมช่างด้วยใจนะครับ อ่า วันนี้ได้โอกาสมา ปากช่องนะครับ ก็เลยได้มานั่งกินน้ำชานะครับ ด้วยกัน
คารวะหนึ่งหมื่นจอกนะ
<laughs> ครับที่ค่าละหนึ่งจอกนะครับ อ่า เรื่องข่าวดีอะไรอะไรนั้นขอให้อาจารย์ดอนเป็น
คนบอก
อ่าคนบอกเองดีกว่านะครับ
เราส่วนเราเราเป็นทับหลัง
เราไปทับหลังคอยๆดูนะครับ
คอยดู
อ่าส่วน ในฐานะอะไรก็ให้อาจารย์ดอนเป็นคนบอกได้เลยนะครับ วันนี้ อ่าผม ฝากเลยนะครับ ช่างดุลกล่องน้ำซิ่งบ่อวินครับฝากกันนะครับสวัสดีครับ
เชิญอาจารย์ดอนนะครับ คือข่าวดีคืออะไรสมาชิกรออยู่
ครับ ก็ ขอสวัสดีครั้งหนึ่งกับสมาชิกชมรมรวมช่างด้วยใจนะครับ แล้ววันนี้ก็คือเป็นวันดีอีกวันหนึ่ง เริ่มต้นปีใหม่ ด้วยด้วยดีแล้วก็ก็จะมีข่าวดีสำหรับสมาชิกทุกท่านนะครับ ข่าวดีของทางอู่ดอนสวิตนี่นะ วันนี้ก็คือ ให้ทุกท่านที่อยู่ในชมรมรวมช่างเนี่ยหรือว่า ไม่ใช่ก็ได้ไม่เป็นไรแต่ว่า ให้ติดต่อเข้ามาคือ เราจะมีการเปิดสอนการซ่อมเกียร์ออโต้นะครับ ฟรี ทุกอย่างในการเรียนการสอน เราจะสอนให้แต่ การสอนให้ไปเนี่ยเราอย่าไปชาร์จลูกค้า
อืม
อย่าไปโกงลูกค้า
ครับ
ขอขอแค่นั้นเราขอให้มีความซื่อสัตย์ต่อลูกค้าแล้วงานเราจะมาหาเราเอง
ครับ
ครับสำหรับคนที่ สำหรับคนที่ ต้องการหรือว่ามีความสนใจที่อยากจะเรียนก็ให้ลงทะเบียนกันเข้ามาได้นะครับว่า เราจะมาเรียนวันไหนแต่ละชุดเท่าไหร่ถ้าเต็มเราถึงจะหยุด แล้วก็ค่อยค่อยทำมาเป็นชุดเป็นชุดนะครับ
ครับ
ในการเรียนการสอน
อ่า
เราจะมีสอนทั้งเกียร์ เอ ที เอฟ เกียร์ ซีวี
อืม
ที
ครับ
เราครบวงจรในการทำแล้วห้องที่เราอยู่ที่นี้ ก็คือ เราจะเตรียมไว้เตรียมการไว้สำหรับที่จะทำ สอน
อ๋อ
ซ้ายทางฝั่งซ้ายเราก็จะทำไว้ สำหรับเป็น เกียร์ เอ ที เอฟ ฝั่งขวา
โอ้
เราจะทำไปอีกอีกที่หนึ่งสำหรับเกียร์
ครับ
ซี วี ที
ก็ก็พูดง่ายๆอาจารย์ดอนจะทำเป็นโต๊ะประกอบเกียร์ถูกไหมฮะ
โต๊ะประกอบเกียร์ครับทำโต๊ะ
ด้านซ้ายก็คือ เอ ที เอฟ ทั้งหมดเลย
ครับ
เกียร์ยุโรปยุโรปแล้วก็อยู่ถ้าไม่ใช่ ซี วี ที ก็อยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ครับ
ส่วนฝั่งขวามือที่เรา นั่งอยู่ก็เป็นโต๊ะประกอบเกียร์ ของซี
ครับ
วี ที โดยเฉพาะ
โต๊ะประกอบเกียร์รวมกับ เครื่องมือพิเศษที่ใช้ถอดใช้ประกอบของเกียร์ก็จะมารวมไว้ในที่เดียวกัน
ครับ อืม ไอ้อยู่ด้านหลังผมเนี่ยพวกเกียร์อะไรที่วางๆไว้อยู่เนี่ยมันมันคืออะไรเนี่ยทำไมเยอะจัง
เอ่ออันนี้
เดี๋ยวห้องอีกหลายห้องยังมีอีกเกียร์
ครับยังมีหลายห้องอันนี้เป็นเกียร์
นะ
เกียร์ เอ ที เอฟ เกียร์ของพวกโซนยุโรปอย่างตัวนี้ก็เป็นตัวเกียร์ของ
อืม วัดยังไง
Ford Focus
โฟกัสได้อยู่หลังอาจารย์ดุลเนี่ยนะนะ
อ่า Focus หรือ Volvo จะเป็นเหมือนเหมือนกัน
ตัวเนี้ยเดี๋ยวเราจะมีกล้องมาแพนแต่แต่ แต่แต่ละเกียร์แต่ละลูกให้ดูนะครับแล้วก็พาพาชม
อ่า อ่ะเดี๋ยวเรา
อ่าตรงนั้นทั้งหมดกี่ห้องครับตอนนี้
ตอนนี้ทั้งหมดอ่าทั้งสองสองที่มันก็เป็นหกห้อง
อืมหกห้อง
แต่ที่จะใช้การเรียนการสอนก็คือสามห้องนี้
สามห้องการเรียนการสอน
แต่อีกสามห้องหนึ่งเป็นการปฏิบัติงานจริง
ครับ แล้วก็ได้ข่าวว่าจะไปดูที่อยู่แล้วใช่ไหมว่าที่ตรงไหนของ
ก็ ก็ถ้าโชคดี
อืม
ก็อาจจะได้ก็จะต้องดูกัน
โอ้ได้แน่นอนครับปีใหม่ <laughs> ไปดู
<laughs>
ไปดูที่ให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวอาจารย์ดอนก็จะไปดูที่นะครับแล้วก็เราจะ
ครับ
เปิด แบบถาวร ที่อำเภอปากช่องนั้นก็คือ คอยฟังข่าวดีว่าเขาจะขายหรือไม่ขายต่างหากตอนนี้
นั่นแหละครับ ถ้าโชคดีก็ถ้าเขาขายก็ เราก็จะได้มีที่
<laughs> ครับ
เป็นศูนย์เรียนรู้ของชมรมรวมช่างไว้เป็นในส่วนของ เส้นภาคอีสานเนี่ย
การเรียนรู้ของในสมาชิกของพวกเราเนาะ
ครับในในสมาชิก
แล้วก็ให้ความรู้ก็คืออาจารย์ดอนบอกไว้ว่า เราต้องซื่อสัตย์กับลูกค้าทำงานเสร็จเรียบร้อยมีปัญหาต้องรับผิดชอบให้เขาอย่าไปทิ้งลูกค้านะครับเพราะลูกค้าเขาเสียเงินให้เราเนี่ยหน้าที่ของเราเนี่ยก็คือ ต้องดูแล ให้คันนั้นให้ใช้ได้ตามปกติ กับเม็ดเงินที่เจ้าของรถได้ลงทุนแล้ว ผมยกตัวอย่างเนี่ยผม นับถืออาจารย์ดอน รถไปเสียที่พิจิตร เอารถยกไปยกมาเลยมาดูแลต่อก็คือจริงๆไอ้เคสนั้นมันไม่ใช่เกี่ยวกับเกียร์เลยครับมันเกี่ยวกับเซ็นเซอร์ถ้อยเสียทีนี้เจ้าของรถตกใจใช่ไหมก็เลยยกรถมา
ครับ
เจ้าของรถก็ใจดีนะครับ ก็คือในอาจารย์ดอนบอกไม่ต้องเสียอะไรเลยแต่เจ้าของรถ เข้ามาดูการทำงานอธิบายเสร็จเรียบร้อยเจ้าของรถ ค่ารถยกรู้สึกเก้าพันหรือเท่าไหร่ครับที่เขาเจ้าของรถขอ
อืมแปดพันห้า
ออกเอง แปดพันห้า
ครับแปดพันห้า
ครับเจ้าของรถจ่ายแทน ทั้งที่ มันคนละเคสแต่เราแก้รถให้เขาเสร็จเรียบร้อยเขารู้ว่าไม่ได้เกี่ยวกับเกียร์ เขาก็เลยขออนุญาตจ่ายค่ารถยกทั้งหมดก็ถือว่าโชคดีไป
อ่า
ดูแลกันไปนะครับ
ครับก็ต้องดูแลกันถึงที่สุดอะครับ
เดี๋ยว เราจะมี โฆษกภาคสนามท่านหนึ่งครับคู่กับอาจารย์ดุล แล้วผมจะเป็นตากล้อง จะพาไปดูว่าโฆษกท่านนั้นเป็นใครมาจากไหนและได้รู้ background ของอาจารย์ดอนอย่างไรนั้น เดี๋ยวคอยตามไปดูนะครับ